ก็กินเยอะ
สวัสดีครับพบกับผมปิ่นนานเพชรบ่าวเฒ่าคนบ้านๆครับ เออมาตั้งไห่ตั้งสวนตั้งนาครับ <laughs> พระเปิ่นใส่ เปิ่นเคี่ยวน้ำปูนะครับตอนนี้ช่วงนี้ยอดฮิต
เนี่ยผมอย่างนั้น
อ่า ตอนนี้กำลังฮิตครับน้ำปู <laughs> เออเพราะว่าหน้านี่หน้า หน้าข้าวมัน น้ำน้อง ปูน้านะครับ จับปูมาเคี่ยวเป็นน้ำปูครับอาหารตั้งเหนือเขา นี่เคี่ยวนะครับ มากี่โมงละอาทม
มาเมื่อ โน่มันนี่มาเจ้ามาเมื่อ ห้าโมงเกิงแล้ว
โอ้โหมาตั้งแต่ที่ห้านะ
ห้าโมงเกิงเขาก็คำลูกแต่เจ้าอะ
โด โอ้
เอาน้ำปูพ่อน้ำปูเตรียมมันจะแล้วอยู่สองโมงสามโมงเนาะ
อ่า
เขาก็กลัวมันแล้วค่ำ ก็เลยว่าเออมาตั้ง
ใช้เวลาหกเจ็ดชั่วโมงนะครับนี่
เออเขาเขาไฟถ้าไฟแห้งมันมันนั่นนี่มันต้องไฟมาแห้งเกิน
อันนี้ อืม
เดี๋ยวไฟแห้งกับหัว
อันนี้แห้งจะนักแล้วนะครับนี่เปิดเคี่ยวเหรอเจ้าแล้วตั้งแต่ตีห้าเกิงนะครับนี่
อืม
นี่ปูกี่กิโลก็กระทะนี่
สิบเอ็ดกิโลเกิง
สิบเอ็ดกิโลเกิง จริงๆบดเซตไปกระทะนึงแล้วนะครับนี่อันนี้ นี่ครับอันนี้ติดเซตแล้ว ติดเซตแล้วจะเป็นเจ้านี่ นี่กินได้เลยนะครับ นี่ มีอย่างบ้ายเนาะ
เออ
เอาข้าวมาบ้ายไป
เขากำลังไปเอาคุณอยู่
อ๋อ ครับบ้ายเขานี่นี่จะย่างปลานี่นี่
ย่างป่าด้วย เออบ่าเอาไม้เสียบอยู่ก่อนน่ะ เดี๋ยวกระดินน่ะนี่แน่ไม่นี่แน่ติกี้น่ะ นี่
ปูนั่นปูไม้ปูเขา
นี่ปูเก่าจะเอาปูปีนี้มันมาได้ปูกันเปีย
อ๋อ นะครับเป็นก้นตลอดนะครับทำอันมันจะไหม้มันจะติดครับ โอ้หอมดีเหมือนกันนะ
อืม ได้ใส่ผงชูรสใส่อย่างเตียได้ใส่พริกใส่เกียร์กันเตีย ถ้ามันแห้งน้อยกัน
น้ำปูอาหารยอดฮิตของคนตั้งเหนือครับกิโลละสี่ร้อยนะครับนี่ <laughs> มีราคาครับ กิโลละสี่ร้อยบาทเอาปูสดๆนะครับปูน้าครับปูขางตรง มาตำ
ไม่มัน ที่สองวัน
โอ้นี่ปลา
ตะกี้ไปได้เสียบ
ปลาในสระนี่ครับ <laughs> ปิ้งปลากินตอน
คิดได้เหมือนกันอ่ะ เออไม่นั่นน่ะ ไม่ตะกี้น่ะเออนั่นมันเพ่ เดี๋ยวจะแปลงไม่ฮะ
มีด
นั่นน่ะติดรถเอาคิดมันเลย มีดนะ
ต้องมาเคี่ยวปลาสวนลำไยนะครับเคี่ยวเคี่ยวในบ้านได้
ได้อย่าง
<laughs> คนเป็นล้มกัน
ขอเดือดร้อน
เออ ตอนที่เคี่ยวใหม่ๆเนี่ยมันก็มีกลิ่นแห้งหน่อย ถ้ามันสุกแล้วมันก็หอมครับ ครับอันนี้อันนี้สุกแล้วเปิดล้อใส่แอปครับนี่เปิดล้อมันเย็นใส่แอป เดี๋ยวจะให้ผลใบ ใบน้ำปูกินพอครับมือผมสะอาดนี่ ผมได้ล้างมือครับ นี่เป็นตอนแก่ๆเหมือนกันเนาะ
อืมอืม บายปะนะ คนคนนั่นทำซ้ำให้ก็ให้ก่อยต้อยไทย
อืมต้องลดไฟ
อืม
ไฟก็ต้องนี่นะครับแห้งเกินกับไม่ได้
อะไรอะก็ได้
ปีนี้ได้กี่กิโลละ
โอ้ยเคี่ยวมันแต่ปีนี้
ไง
อืม
ปีนี้ปูนักเนาะ
อืมขอใส่ขอซับมันใส่ใส่ได้
น้ำน้องมัน
อืม เอาละค่ะคำนวณคำนวณไปเอาเข้าซุก
ปีนี้น้ำน้องมัน
อย่างที่
ปิ้งป่าบนสังกะสีเห็นแล้ว
เรียกกันเนาะ คนแห้งแล้วนะพอเอานั่นมันนั่นกันปัด เอามาข้ามสองอาทิตย์ก่อน
เอาเข้าบายพอละ
เข้าไป
เอาคิดนะเอาคิดบายเข้าน้ำปูละ ใส่ปากละ
โอ้ย
โอ้ยมือมันเปิ้นไม่เนี่ยมือมัน
นี่พ่อ
แยกเป็นตัวอย่างปลาดุมนะคะ
เนี่ย
เอ้ย
เอาไปเลย
ตัวนั่นน่ะมือเปิดมาได้ล่าง
ไว้ตะ น้ำปูสดๆครับนี่ตะ
ไปก็น่ะที่ปั๊มมันนะไป
สดๆเลยนะครับนี่น้ำปูสดๆ ของไม้ของบะเดียวนี่ครับนี่ หอมสดๆนี่ใส่ ยำน้ำไหม้ตำพริกน้ำปู ยำมาใส่แกงน้ำไหม้ก็ได้ครับนี่
เป็นยำใส่แกงอะไรก็ได้หมดอะ
อืม สุดยอดครับกิโลละสี่ร้อยนะครับจิกกระจอกเนอ ได้ขายนะครับจวมได้ขาย แต่ว่าส่วนมากจะคนตั้งเหนือกิน <laughs> ตอนนี้กินข้าวกับน้ำปู <laughs> กินข้าวกับน้ำปูไหม กินข้าวกับน้ำปูไหม
ตัวนี้มาเอาขาถังเท่าไหร่ถังก็ทิ้งไหนตืดไหน นี่ไหน เออ
ก็มาใส่แอมได้ยังไง อืม
อ่ะว่าน้ำปู
ก็ว่าจะอุ้ยคนกินแล้วก็เออเออเออ
เออ
อ่ะ นี่ครับจะโอ้ยน้ำปูสดๆร้อนๆพอ
ยอด
ใส่ปากก็พอ
สุดนี่นี่บุยนักลงไป อืม เดี๋ยว
นี่
อืม
<laughs> ของล้ำของล้ำ
อร่อยอร่อย
น้ำปูสดๆครับ
อร่อยเลย นี่มันแห้งจ้ะ อืมใส่นอนไม่จับดินใส่พริกนัก
พี่กับหม้อดีเพชร
อืม ปรุงปรุงอย่างของก็นี่
อืม
อ่า
เนื้อรุ่มจะแกะหอม แกะหอมแล้วก็ ตำ
อุ้ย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 
ตำใส่อัน ตำใส่พริก กับอะไรอย่างวะกับเกี๊ย
อ๋อ
ใส่ผงชูรสอย่างเงี้ยคั่วพริกแห้งนะ
อืมเอาปรุงนี่นะ
อืม
นะครับนี่
เอาใส่
ผมจะปรุงรสด้วยนะครับมีผงชูรสมีพริกมีอย่าง
ปรุงเลย นี่เกลือ
อืมมีเกลือพร้อม
หอมคั่วหอม
อืม
คั่วหอมด้วย คั่วหอมดิบเนี่ยมันมันหอม
นะครับ ปรุงรสให้พร้อมนะครับทำซุปเราก็กินได้เลยนะครับผมต้องได้ปรุงแหมนะครับ
อืม
ป่าไม้เด้อ
อุ้ย
<laughs> หมูโคเกียด้วยโลปีปีป่ะ
เริ่มเติมใช่
ไม่ไปนอนเอาแอปมาเจอกันนะ
อืม
แอปปูนะ
แป๊บนึงผมได้มา
เออ ครับถ้าเสร็จเราก็จะใส่แอปใส่ออกใส่ กระปุกไว้นะครับ ไว้กินกินได้เป็นปีๆครับ มีมีการหมดอายุ
นี่ว่าใส่แอปที่กรุงใส่ให้เห็นที่กรุงเออเอาใส่แดงให้ไปที่นะ
อ๋อ
ใส่เองปะใส่อันนั้นคน มันใส่แห้งกับละมันได้มั้ง ตัวมันไม่ เออโน่นน่ะเดี๋ยวนนใส่ให้นะ
อ๋อ
ใส่ที่กรุง
มีกี่อันนะกล้องนะ
เต้า
ยืมไปใส่สวนนะนะ
โอ้ยของมันนั้นมานี่
ของเปิ่นไปลืมสิตรงนี้ให้นะ
นั่งคอเต๋าเคี่ยวเต๋าเนี่ยนะครับ ใจเย็นนะครับเคี่ยวน้ำปู <laughs> ใจห้อนมันได้อะ ใจเวลาวัดขำเก่าครับ
อะไรเนี่ย ไม่
ไม่แล้ว
อืม
นี่เนี่ยสองสองหม้อเสร็จลงไปหนึ่งหม้อละ
ฮะ
น้ำปูน้ำปู
มาแล้วเตี้ยปลาบะซุกเตี้ย
มาฮ้อน
เฮ้ย มาได้ครับปลา
ไอ้สาวตัว
เฮ้ยมาจากเนี่ยมั้งนี่ หอมหอม
เริ่มเริ่มหอมมันติ๊กๆแล้ว <laughs> หอมน้ำปูครับอ๋อ ข้าวอุ่นห่อนบายกิน ครับ มาเคี่ยวปลาลำไยไป <laughs> ห่างจากหมู่บ้าน เป็นกิโลสองกิโลบน อ๋อ
แม่